ฮัลโหล test test สวัสดีท่าน ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ketokung TV ครับ วันนี้ผมจะมาประกวด mod Friday Night Funkin' ที่ดีที่สุดครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมทำ mod Friday Night Funkin' มาหนึ่ง mod ห้ามใช้ตัวละครของ mod อื่นนะครับ ให้วาดเอาเองนะครับ แล้วก็ทำเพลงทำโน้ตนะครับ แล้วผมจะมาจัดอันดับนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหม กูบอกว่า โอเคไหมไอ ฮัลโหล test test นะครับ ผมจะมาจัดอันดับ mod Friday Night Funkin' ที่ดีที่สุดท่านผู้ชมทำ mod นะครับทำตัวละครทำเพลงห้ามใช้ตัวละครจาก mod อื่นนะครับ แล้วก็ทำโน้ตผมจะเอามาจัดอันดับนะครับถ้า mod ไหนดีที่สุดแล้วก็อยู่ในอันดับหนึ่งผมจะทำการเอาชื่อของคุณนะครับ ไปลงคลิปแรกทุกคลิปเลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมกดปิดไมค์นะขอโทษด้วย คือให้ผมเอาชื่อคุณไปลงทุกคลิปปุ๊บคุณนั้นจะกลายเป็นที่ดูของทุกคนนะครับ แล้ว ห้ามใช้ตัวละครของ mod อื่นนะครับจำเอาไว้นะครับ น้องๆจำไว้ แล้วท่านผู้ชมต้องทำ mod นะครับ ให้ดีที่สุดนะครับต้องถ้าใครอยู่อันดับหนึ่งจะได้รายชื่ออยู่อันดับ แรกเลยนะครับโอเคไหม แล้วถ้าคุณทำ mod เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูวิธีทำ mod ก็ได้นะ ใครทำไม่เป็นก็ไปดูวิธีทำ mod ของผมหรือไม่ก็ไปดูจากช่องอื่นนะครับ วิธีทำโน้ตกับเพลงก็ไปดูจากช่องอื่นก็ได้นะครับ เพราะช่องผมไม่มีนะ ก็ทำให้ได้นะครับ ส่วนแชร์ก็แชร์ใน YouTube จริงๆก็ไม่ถึงแชร์ใน YouTube นะ ก็คือท่านผู้ชมก็ใช้ไดนะครับ บวก mod ของท่านผู้ชมมาแล้วก็รอมันโหลด แล้วก็ตั้งเป็นลิงก์สาธารณะนะครับ แค่นี้ก็สามารถส่งมาให้ผมได้แล้ว ไปดูวิธีทำได้นะครับ โอเคไหมครับ โอเค ฮัลโหล test <coughs> ฮัลโหล test test นะครับ โอเค ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับคลิปนี้นะครับ ก็ใครกดแล้วก็กดอีกรอบมึงก็ได้นะครับ โอเคไหม นี่คือกฎกติกาของการทำ mod นะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครอยากทำนะครับ ให้พิมพ์ที่คอมเมนต์เลยว่า ทำ mod ในกิจกรรมนะครับ แค่นี้ก็ทำได้แล้ว ส่งลิงก์มาที่คอมเมนต์ด้วยนะ